ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเรา
ในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผม นายแสวง บุญมี รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น ให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ทั้งนี้มาจากความร่วมมือทั้งส่วนราชการ เอกชน และที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนทุกท่าน ในนามสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจในปีที่ผ่านมาของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ให้ได้บรรลุเป้าหมาย และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสำหรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผมขอส่งความปรารถนาดี ให้แก่พี่น้องประชาชนและพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข สมหวัง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เกิดความรักความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และปราศจากพยันตรายใดๆทั้งปวง สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเรารวมใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโย